รู้สึกดี
หนึ่งคือเรื่องการเรียนดำน้ำ
ครับ
สองคือเรื่องร่างกายผมเห็นในตัวอย่างคุณอ้วนตับเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ทำให้อ้วนเลยเหรอ
ทำให้อ้วนครับผม
อ้วนกี่โลอ้วนจากปกติ
จากเดิม
ขึ้น14ครับขึ้น14โลลง14 โล
ปกติเท่าไหร่ฮะอันน้ำหนัก
น้ำหนักใช่ไหมครับน้ำหนัก60 64ครับ
64
ขึ้นเป็น70
ครับผม
78
70ใช่ประมาณฮะ78
วัดเธอ
ครับผม
ในเวลา
เวลาจริงๆก็กินไปเรื่อยๆฮะเขาจะให้แบบ4
เขาบอกว่าอ้วนเมื่อไหร่แล้วมาถ่ายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่จริงๆมันจะมีกำหนดการเปิดกล้องแบบ 4เดือน
เฮ้ยเดี๋ยวคุณต้องถ่ายตอนผอมก่อนตอน21ผอมๆเป็นพระเอก
ป่า
เออมันจะได้ง่ายไง
ก่อนเสร็จแล้วก็อ้วนขึ้นมา
ครับ
เออ
ถ่ายตอน28อ้วนแล้ว
เออ
คือจริงๆอย่างจริงๆอย่างนั้นก็ได้ฮะแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเราถ่ายพร้อมกันเนี่ยพอเราอ้วนเสร็จเอ๊ะหนังปิดกล้องแล้วเอาเราอ้วนไง
นะ
พังชีวิตพัง
พัง เอาแล้วพี่ไม่ดูแลผมทำไงอ่ะ
เออ
ผมก็เลยต้องวางแผนฮะ
ผู้หญิงโอ้ยอ้วนเลิก
ใช่ไหม
กันดีกว่าอ๋อ
ผมก็เลยต้องวางแผน
โดยการบอกเขาว่า
เอางี้พี่ผมว่าถ่ายตอนอ้วนก่อน
เออ
แล้วพอลงมามันดูแบบเจ๋งไงเจ๋งไงมีอะไร
เออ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  เออเออ
ใช่
พอถ่ายอันนั้นหมดปั๊บ
รอประมาณเดือนครึ่งค่ะ
ครับลดน้ำหนักครับ
เพื่อให้ซันนี่ลด14 กิโล
ใช่ครับผม
14 กิโลเดือนครึ่งเองเหรอ
14กิโล
ครับผม
คือสาวๆฟังแล้วจริงๆอันนี้ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะไม่ใช่ว่าใช่ไม่ใช่ว่าแบบใครๆก็ลดได้แบบนี้นะ
ใช่มีนักโภชนาการ ใช่ครับผม
คุณมี
ลดยังไงเขาลดยังไงคะ
มีนักโภชนาการมาดูแลอาหารแล้วทุกอย่างพร้อมเข้าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ย
อือฮะ
ครับผม
คือไม่ใช่แค่ผอมลงเฉยๆนะพี่ผอมลงแล้วต้องกล้ามด้วยอ่ะ
ต้องผอมแล้วดูดี
ใช่ใช่ใช่ส่วน
เอาคุณก็ต้องเข้าฟิตเนสดิเป็นคนชอบอยู่แล้วใช่ไหมสลัด
ใช่ใช่ใช่ป้าไม่เล่นฟิตเนส
ไม่ชอบด้วย
ใช่ครับผม
คุณชอบอะไรบ้างครับที่เขาให้ทำเนี่ยฮะผมถาม
อะไรที่เป็นประโยชน์กับชีวิต
นะก็ผมไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบฟิตเนสหรืออะไรมันเหนื่อยอ่ะมันขี้เกียจผมเตะบอลอย่างเงี้ยผมชอบแต่ถ้าเกิดแบบให้ไปเข้า
แต่เตะบอลเดินครึ่งไม่ลดหรอก 14 โล
แบบอะไรแบบนั้น
ใช่
ครับ
โอเคสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะผอมนะครับมีคำแนะนำจากคุณซันนี่แต่ไม่ต้องเข้มข้นเหมือนเขานะ
ครับผม
คุณทำอะไรบ้าง
ก็จริงๆก็มีคนมาดูแล3 วันแรกผมเป็นการกินน้ำถั่วเหลืองล้วนๆฮะเช้ากินน้ำถั่วเหลืองกลางวันอีกแก้วหนึ่งเย็นแก้วหนึ่งจบ
3 วันแรกอะ3 วันแรก นมถั่วเหลือง
แค่นั้นเหรอ
แล้วอย่างอื่น
ใช่ครับผม
ไม่มีอะไรเป็นเคี้ยวๆเลยเหรอ
ไม่มีเลยครับ
ใช่พี่ถามเหมือนหนูแล้วหนูพูดโทรศัพท์กันทุกคนเป็นห่วงมากในกองบอกว่า
เฮ้ยมันจะอยู่ได้เหรอ
ครับผม
ลดน้ำหนักโอเคไหมยังไม่ตายใช่ไหมไม่หงุดหงิดใช่ไหมวันนี้กิน
ครับ ใช่ใช่ใช่
อารมณ์เปลี่ยนไหม
อะไรไปหรือยัง
ไม่ผมไม่ผมก็บอกเฮ้ยสบายแต่ปากขาวเลยนะ
ไม่เปลี่ยน โทรถามวันนี้เป็นไงกินอะไรไปบ้างหรือยังอ๋อไม่วันนี้ฉันกินนมถั่วเหลืองเหรอแล้วไม่ได้กินอย่างอื่นเลยเหรอ
สบาย ครับผม อืม ครับ
กินนมถั่วเหลือง3 มื้อ 3 วัน3
ใช่
วันแรก
อีก4 วันต่อมาเขาก็บอกอ่ะเอาอาหารมาส่งผมก็แบบดีใจได้เคี้ยวๆแล้ว
เออได้กินอาหารแล้ว
แกมาเป็นฝรั่ง เป็นถุงใหญ่ๆอย่างเงี้ยฮะแบ่งให้ได้3 มื้อทำไงก็ได้
ฝรั่งกองหนึ่งแบ่งให้เป็น3กองได้3มื้อกินแต่ฝรั่ง
ใช่ครับผม 3มื้อกินฝรั่งครับผมอีก4 วันอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์ที่2ก็กล่าวว่าอ๋อคงได้กินอะไรมั้ง
ได้กิน
วนไอ้น้ำ3 แก้วมาอีกแล้ว
ทำไมแล้วระหว่างนั้นต้องออกกำลังกายด้วย
เหรอ
อาทิตย์แรกเขาบอกยังมันยังไม่ชินอย่าเพิ่ง
ยัง
อ๋อปรับก่อน
เดี๋ยวจะเป็นลมอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ไปอาทิตย์ที่2ค่อยออกกำลังกายพอไปก็เป็นลมฮะ
เป็นไหม
เป็นลม ไม่เห็นชินอะไรขึ้นมาเลย
ไม่ได้เต้น
นอนปากขาวอยู่
บ้า
จริงๆมือนี่แบบมือใจ
ชอบ มึงไม่มีเลย
ยกแล้วแบบ แต่ไม่ไปอะ หน้าแบบ
เพราะว่ามันไม่มีแป้งไปช่วยไง
ไม่ไป ใช่ใช่ใช่
เออ
แต่ตอนที่เขาเล่นฟิตเนสด้วยลดน้ำหนักด้วยนี่ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ทุกวันนี้จะต้องไปอีกที่หนึ่งคือไปหาพี่ปู
ทำอะไร
ใช่ไปนวดตัวแบบทำไขมันทำอะไรให้มันแบบกระจายมันจะได้ขึ้นมาดีๆอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้ท้องแตกท้องลายอะไรอย่างงี้ด้วยช่วยกัน
เพื่อ อ๋อแบบเขาใช้ภายนอกด้วยไงเหมือนนักกีฬาต้องมี
ทุกฝ่าย ใช่ครับ
อ๋อ
หมอนวด
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
อ๋อ
ไอ้
ใช่ฮะ
ตี
คือ
วิทยาศาสตร์
ไขมัน
ให้กล้ามเนื้อให้อะไรก็ตามดูสวยเออ
การกีฬา จะรีดจะอะไรก็แล้วแต่
ใช่
ครับผม
ใช้นวด
ใช่ครับผมใช้นวด
หนูก็เลยหลังจากนั้นไปสมัครกับพี่ปูเหมือน
สามอย่าง
ครับผม
กันค่ะ
ว่า
อยากลดขา
หนูจะให้ทำ
ใช่ฮะ
ถ้าอยาก
แล้วจะไม่ออกกำลังกาย
หนูอยากลดขาบ้างพี่ปูช่วยแบบละลายไขมันให้หน่อย
ใช่ฮะ เพราะขาเขาใหญ่ขนาดนี้เราเจอเขาเนี่ย
โอ้ยก็หนูเป็น
ช่วยละลายไขมันให้หน่อย
ไม่ที่เห็นเป็นกระโปรงนี้ขาเต็มเลยใช่ไหม
นักกีฬาเป็นบัลเล่ต์เป็นอะไร
ใช่ใช่
ขาเต็มค่ะเต็มกระโปรงเลย
นี่ข้างเดียวนะฮะ
คนจะไม่ใช่เงือก
ไม่ใช่ไม่มี